สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ หลักหมื่นนะ Toyota Soluna AL50 นะ 1.5e คันนี้จดทะเบียนในปี 2002 นะครับ เกียร์ออโต้นะ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ คันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะ สวยๆ บอดี้เดิมบางนะ ไม่เคยชนหนัก น้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำใดๆนะครับ คันนี้ พร้อมใช้งานทันทีนะ ช่วงล่างดีขับดี แอร์เย็นนะครับผมภาษีปี 68 นะครับ กล้องหน้าหลังครบหมดนะ เครื่องเสียงฟังได้นะครับ นะครับรถใช้งานกันแดดกันฝนรับลูกรับหลานสบายๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมานำเสนอโดยละเอียดนะครับ ถ่ายให้ชมทุกซอกทุกมุมนะของรถยนต์คันนี้นะครับคันนี้จะรายงานก่อนนะครับว่ามีตำหนิริ้วรอยสีสันเล็กๆน้อยๆตามกันชน หน้าตามกันชนหลังบ้างนะครับ นะเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับผมแต่ดูแลเนี่ยดูแลมาเป็นอย่างดีนะมันเครื่องเพิ่งถ่ายนะมันเกียร์เพิ่งถ่ายมานะครับผมคันนี้เนี่ย ได้เป็นประวัติดีรถบ้านแท้2มือนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมภายในกันครับ คันนี้เป็นเบาะภายในเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะปี 02 นะครับกระจกไฟฟ้าได้มา4บานนะครับคันนี้นะ พวงมาลัย power นะครับเกียร์ออโต้ นะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีตำหนิใดๆนะครับผมนะ นี่ยังสวยๆอยู่เลยนะครับคอนโซลก็ยังสวยไม่มีแตกหักแต่อย่างใดนะครับสวยๆนะเรือนไมล์ใช้งานขึ้นครบหมดนะครับกระจกมองข้างไฟฟ้านะ มีไล่ฟ้าหลังให้มาด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมถือว่าออปชั่นก็พอประมาณนะสำหรับ Toyota Soluna ในปี 02 คันนี้นะครับผม เบาะก็สวยๆนะคันนี้เครื่องเสียงดีนะฟังได้นะครับผม ใช้งานได้นะครับ สำหรับท่านที่ อยากจะเอาไปรับลูกรับหลานนะกันแดดกันฝนนะครับผมเอาถ่ายกันที่ฝนตกพอดีนะอ่ะ เล็งมือกันนิดหน่อยนะครับผมกระจกไฟฟ้า4บานนะครับผมแผงประตูก็ยังสวยๆนะ สำหรับคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผมยางเยิมเป็น Bridgestone นะครับปี 2021 นะแต่ใช้งานได้นะครับเนี่ยใช้งานได้อยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่หารถนะครับผมแนะนำนะไม่มีผิดหวังนะครับผมสโลแกนร้านเราเนี่ยคือจ่ายตังค์แล้วต้องได้ใช้นะรถนะครับไม่มีไปซ่อมไม่มีไปกินข้าวลิงกลางทางนะครับผม นะเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะภาษีปี 68 เดือนสิงหาปี 68 นะครับกระจกบังลมหน้าก็ยังเป็นกระจกเดิมๆอยู่นะครับผม หลังคานะครับสันคิ้วหลังคานะครับสวยๆกระจกบังลมนะคิ้วเคิร์ฟสวยหมดนะครับคันนี้ นะ เดี๋ยวเรามารับชมห้องเครื่องยนต์กันนะครับผม มารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะรหัส 5A FE นะเกียร์ออโต้4 speed overdrive นะครับใช้งานได้นะไม่มีรอร้อนหรือว่าเปลี่ยนกระตุกกระชากแต่อย่างใดนะครับดูบอดี้คันนี้กันนะครับสติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมดนะ เบ้าโช้คเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดแก้มเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอนนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอนนะครับผม นะครับสติ๊กเกอร์เดิมๆนะคานหน้านะครับเม็ดอยู่ครบหมดสวยๆแบบนี้นะ นี่ครับสติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับ คิ้วด้านซ้ายขวาแก้มด้านซ้ายขวาเหมือนกันหมดนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเลขตัวถังตรงเล่มนะเลขเครื่องเลขข้างหลังตรงเล่มหมดนะครับรับประกันการโอนให้ 100% นะครับ พื้นเดิมๆหมดนะคัสซีเดิมๆนะ นี่ครับสวยๆนะครับผมฝาโปร่งนะสติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมดนะเรียกได้ว่าคันนี้ก็ถือว่าเดิมๆหมด สวยๆเลยนะ คันนี้นะครับผมใช้งานได้ เอาไปขับขี่เนี่ยใช้งานได้ประหยัดหาที่จอดรถง่ายๆนะสำหรับ Toyota Soluna นะตามสโลแกนเขานะครับนะพื้นหลังรถก็ยังสวยๆนะผมครบหมด นะผมมีหลุดๆบ้างเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับผมริ้วเดิมนะครับเหรียญบาทอยู่ครบหมดไม่มีชนหนักชนเบาใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากระโปรงเนี่ยเป็นกระโปรงแท้นะด้านหลังนะครับผมเห็นไหมครับตะเข็บเดิมๆหมด นะครับผมนะ อันนี้เราไปเร็วนิดนึงนะครับผมเพราะว่าฝนเริ่มลงแล้วนะฮะ นี่ด้านหลังสวยๆนะคันนี้นะเราเสนอขายในราคาเพียงนะครับ60,000 เอ้ย59,000 บาทนะครับสารโทษทีนะครับ59,000 บาทนะภาษีปี68นะรถใช้งานได้เลยนะย้ำนะครับผม อ่ะมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับตำหนินะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับย้ำนะครับตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับรอยเบียดกันชนหน้าเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับหินสะกิดหินกระเด็นใส่ นิดหน่อยนะครับผมอ่ะชนหน้านะเก็บสีกันชนหน้า สะเก็ดหินแบบเนี้ยนะก็สวยละ เราถ่ายให้ดูชัดเจนนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ59,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะ ราคาต่อรองได้นะครับรถอยู่รังสิตนะครับอันนี้นะครับลูกค้าเราขายรถนะ เราขายรถใช้งานนะเรา ถ่ายให้ดูรีวิวแบบนี้ลูกค้าบางท่านมาเนี่ยอยากได้เป็นรถแนวสะสม นะฮะเราไม่ได้ขายรถสะสมนะลูกค้าเราขายรถให้ไปใช้งานนะครับ ผมเราย้ำแบบนี้นะเราขายรถให้ไปใช้งานนะเราไม่ได้ซื้อรถมาปั้นสะสมให้ลูกค้านำไปสะสมต่อแต่อย่างใดนะครับลูกค้าหลายคนเนี่ย มาถึงก็ไม่อยากได้แบบมีตำหนิริ้วรอยเลยอันนี้เรา กราบเรียนแบบนี้เลยนะเพราะเราก็ค่อนข้างถ่ายให้ดูตำหนิริ้วรอยชัดเจนนะครับผมเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่างเราการันตีอยู่แล้วนะครับผมช่วงล่างมีดังเราเก็บให้หมดอยู่แล้วนะครับผม นะภาษีขาดเรามีต่อให้หมดนะไม่ต้องห่วงนะครับผม นะแต่ว่าถ้าอยากได้สภาพสะสมเนี่ยเรียนลูกค้าแบบนี้นะต้องหารถที่ ประวัติดี นะครับประวัติมือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดแบบนั้นนะแล้วก็ สีซีดๆเดิมๆนะ เอามาปั้นเอามาเก็บกันสะสมกันนะครับเราไม่ได้ขายรถสะสมนะเราย้ำหลายท่านหลายทีแล้วนะครับ นะถ้ามาเนี่ยอยากได้สภาพสะสมเนี่ยเราต้องขอกราบขออภัยจริงๆนะครับ นะสำหรับคันนี้เนี่ยถ้าเอาไปใช้งานเนี่ยย้ำเลยนะครับใช้งานได้เลยนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับผมนะฝากไว้ด้วยครับตามเบอร์และไลน์ที่ด้านล่างนี้สแกนเข้ามาได้เลย นะครับผมดูรูปภาพนิ่งนะวิดีโอคอลมีบริการขับส่งต่างจังหวัดให้ด้วยนะครับระยะทางพิสูจน์รถแน่นอนนะเดินทางไกล ได้สบายหายห่วงนะครับย้ำนะครับซื้อแล้วเราต้องได้ใช้นะฝากไว้ด้วยครับยินดีต้อนรับสวัสดีครับผม